นะคะ ขายตึกนะคะ เมื่อกี้เก็บได้ ตะกร้าหนึ่งละตะกร้าเล็กๆไม่เยอะมากปีนี้ นี่ยังแก่ไม่จัด ดูที่หัวยังไม่มนพอ มีบุ๋มๆลงไปอยู่ ต้องให้มนให้เต่งเลย เต่งตึง เหมือนสาววัย14ตึงยังว่า14ตึงยัง <laughs> สัก20เนาะ8 20เต่งตึง ดูตรงนี้ มันไม่แก่นะ ไม่แก่ยังไม่แก่ ไม่แก่ยังไม่แก่ แต่คนเนี้ยแก่แล้วค่ะ มะม่วงยังไม่แก่คนแก่ละแก่จัดแล้วด้วย นี่แก่ละมีเพลี้ยด้วยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนพริกแกง ขีดเลย เพลี้ยเพลี้ย แก่ยังนี่ยังไม่แก่ ไม่แก่ ลูกน้อยหนึ่งตัวนี้ ลูกกระจายอร่อยมาก มันแก่ไม่จัดน่าจะอาทิตย์หน้าแก่จัดดี เฮ้ย นี่แก่ยังไง พวงนี้สวย พวงนี้ไปฝากเพื่อนดีกว่า ฝากกะทิกับฝากเพนดีกว่า ดูคลิปอยู่เปล่า ไปฝากนะ ลูกละ5 บาทขายถูกๆ15 บาททั้งหมด เออนี่แก่ละหัวตึงๆ พิจารณาที แต่ไม่แก่แล้วเพื่อนไม่อร่อย พิจารณาที ได้แล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ การที่เราจะให้ของใคร ยิ่งเป็นคนที่เรารู้สึก ดีด้วยมากๆเราต้องคัดแบบพิเศษที่สุด เดี๋ยวนะคะ แก่แล้วแก่แล้ว เตรียมอร่อยจ้ะเพื่อนจ๋า นี่ไปทางควัน สวยงาม ตามท้องเรื่อง ที่เหลือเก็บไปก่อนอ้าวควันหลุด โอ้โห ควันหลุด <laughs> ควันหลุดเลย เดี๋ยวไปเลือกสวยๆอีกต้นหนึ่งดีกว่าที่อยู่ในตะกร้าสวยอยู่สวยอยู่ พอละยังแก่ไม่จัด ที่หน้าน่าจะมีงานแล้วอ่ะน่าจะไม่ค่อยได้กลับมางานน่าจะเยอะ หลังโควิด ติดต่อได้นะคะงานวิทยากรงานสอน ให้ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในคลาสนักศึกษาป.ตรีมัธยม ประถมได้หมดเลย แล้วก็งานวิทยากรติดต่อได้เลยนะคะอันนี้ไม่ได้ขายของนะ แค่แนะนำตัว <laughs> ไม่ได้ขายของ โอเค เดี๋ยว อาทิตย์หน้ากลับมาเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าค่ะว่ามันแก่หรือยังเนาะถ้าแก่แล้วก็ จะเก็บให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เอาไปบ่มส่วนหนึ่งก่อน อันนี้เป็น R2E2 นี่ค่ะต้นนี้ R2E2 เพื่อนรักสมัยมัธยมเพนเน่งให้มาปลูกนี่โตแล้วนะเพนเน่ง ถ้าไป 2-3 ปีน่าจะออกผลได้ลูก นะคะ R2E2 ต้นนี้ ดูรอบๆ R2E2 ม่วงแอปเปิลนะคะดูจะเหมือนแอปเปิล ให้ดูดินนี่ดินไม่ค่อยดีเดี๋ยวบำรุงใหม่ ให้เวลากับเขาเยอะขึ้นส่วนใหญ่สวนนี้เป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย กินแล้วเกิดความมงคลแน่นอนเนื่องจาก เทวดาเลี้ยง ไปก่อนนะ